เอเควเทีย ดินแดนแสนรักที่เราร่วมสามัคคี ท่องเที่ยวของเราจะปลิวสบายให้ทุกตัวเห็นสิ่งนี้นี้ เอเควเทียดินแดนเพื่อนพ้องทุกตัวรวมสร้างเรื่องราวมิตรภาพแท้จริงไม่ไว้คลอนเอเควเทียบ้านของเรา นั่นจะไปไหนนะคิดว่าไงมาเถอะตามเธอไป
เดี๋ยวฉันไปด้วย
คิงซีมาครูเซเดอร์อย่ามาหยุดฉันไว้ พวกเขานั้นต้องได้รู้ความจริงที่มาจากฉันให้ได้
หยุดนะไดมอนเทียรานี่ไม่ใช่เรื่องดี เธอยังมีดียิ่งกว่านั้นด้วยความจริงใจ
พวกเธอนั้นจะไม่รู้ได้เช่นไร ไม่ได้เคยเข้าใจที่ฉันนั้นทำพลาดไป แล้วครอบครัวฉันจะเขียนไว้ยังไงถ้าต้องล้มเหลวทุกอย่าง ฉันคือเพชรนั่นแปลว่าต้องไม่ทลาย ไม่ว่าต้องแลกด้วยสิ่งใดเป็นเส้นทางให้ไป ฉันนั้นจะทำทุกๆทางเพื่อให้ไม่ต้องแพ้
หยุดนะนี่ไม่ใช่ทุกคำตอบเดี๋ยวเธอก็มองเห็นมันฟังก่อนเธอพิสูจน์ตัวของเธอโดยการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่คอมเมนต์เช่นนี้ เรารู้เธออยากให้เพื่อนเพื่อนน่านับถืออยากจะโดดเด่นในทุกๆเรื่องและทุกๆอย่างแต่ยังมีทางมากมายทางที่ดียิ่งกว่า ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้เรียนรู้ตนเอง ดูแสงนั้นข้างในตัวเธอเรามั่นใจว่าเธอได้เป็นดังใจ ตอนนี้ลองหยุดพัก แล้วลองเริ่มต้นสิ่งใหม่ เธอจะหลุดพ้นจากความมืดในใจ และเธอจะเจอ ประกายแสงที่คิวตี้มาของเธอ